ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงค์ช็อป รับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงค์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
มาครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC มวยทุกคนทุกท่านกราบสวัสดี ชาวเด็กแดนไม่ว่าจะเป็นสายเติมสายพานและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าตอนแรกผมไม่คิดเลยนะว่าจะได้เติมหรือว่าเอานักเตะของตัวกัปตันเพิ่มในทีมของผมแต่พอแพ็คนี้มันมา มันก็ไม่เอาไม่ได้ครับไปปะมันไม่เอาไม่ได้ไม่มันของฟรีแต่มันฟรียังไงมันฟรีถ้าเราใช้แต้ม FC 35,000 แต้มแต่ก่อนนะให้เติมไปเฉยเติมเข้ารับฟรีเอ้า เฮ้ยอาถรรพ์มันแรง แต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าแค่เติมเข้ารับแพ็คฟรีตอนนี้ไม่ใช่แล้วคือตอนเนี้ยคุณเติมเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้นะคุณต้องใช้ FC Point ด้วยโหมันฉลาดจริงๆมันฉลาดจริงๆทุกวันนี้ฝ่ายการตลาดมันอัปเกรดจัดวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการเติม point มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็ต้องบอกว่าเนี่ยผมเติมมา 37,000 FC Point แล้ววันนี้ครับวันเสาร์เป็นวันที่ผมบอกเลยว่าทุกคนรอคอย Booster FP เหล่ากัปตันผู้ยิ่งใหญ่ 1,800 บาทเนี่ยได้ 16,000 FC Point ประหยัดไปครึ่งหนึ่งคล้ายๆกับ Booster ข้อเสนอ FP Pro 6,000 Point 700 กว่าบาทแต่อันนี้จะเป็นราคาที่แบบแพงขึ้นมาหน่อยแต่ผมมั่นใจว่าหลายๆคนรออยู่แน่นอนถ้าคลิปนี้ลงไปเนี่ยอาจจะของเข้าแล้ว นะครับผมว่าต้องเติมนะครับต้องเติมไม่ว่าคุณจะเติมเอาไปใช้กิจไหนก็แล้วแต่คุณเติมรอเอาไปใช้กิจหน้าก็ได้กิจอัปเดตใหญ่อะตอนนั้นก็ได้หรือคุณเติมแล้วคุณใช้ตอนนี้ก็ได้ นะครับแต่ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผมสำหรับแพ็คนี้นะครับแล้วก็วันนี้ผมก็จะถลุงทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแพ็คนี้นะครับอันนี้ก็มาแล้วครับ110ถึง111ครับทุกคนมันมาแล้วครับเราก็จะหวดเนี่ยครับทั้งหมดเลย1 2 3เนี่ย เอาทั้งหมดเราจะใช้มันจนครบ 35,000 FC Point นะครับก็เอาใจช่วยกันด้วยนะครับผมนะใครที่ดูอยู่ณตอนนี้นะครับถ้ายังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดแชร์หรือยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกดทุกๆอย่างให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาทำการลั่นกันเลยครับนะ เราต้องใช้ครบ 35,000 FC Point เพื่อเราจะเอาตัวกัปตันซึ่งตัวกัปตันผมคาดหวังจะเอาใครมี2ตัวครับไม่เบลดินี่ก็ฟานไดเพียงเท่านั้นถ้าผมไม่ได้ผมอาจจะไปแลกเปลี่ยนเอาในหน้าของนักเตะนะครับเพราะว่ามันเป็น2ตัวที่ผมรู้สึกว่ามันต้องมีและมันใช้ได้กิจหน้าด้วยนะครับระหว่างฟานไดหรือเบลดินี่มาดูนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่าเอาใจช่วยผมด้วย มาครับไม่ว่าจะเป็นสายช่างหรือสายอะไรก็แล้วแต่มา ลุยครับ เดี๋ยวเริ่มที่แพ็คเบาๆก่อนเปิด มันต้องเปิด มันต้องเปิดครับมันมีแต้มเราเปิดอย่างเดียว โอ้โห ไอเราก็ไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้ ไปต่อ อ้าววางหน่อยไหม ไปต่อเฮ้ย วางหน่อย โอ้โห106ตอนนี้เราใช้ไปแล้ว 3,000 กว่า point แล้วครับ 35,000 กว่า point อะทุกคนเราต้องหวดวันนี้ เราต้องอยู่กับมันเนี่ย 30,000 กว่า point นั่นแหละมันต้องวอล์กอย่างนั้นแหละลูกซอนฮึงมิน ปากิ แล้วผมทำ full แมนยูไง ผมทำ full แมนยูไงเฮ้ย มาว่ะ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 อันนี้ทรงดีนะครับอันนี้ทรงดีนะครับแต่ผมขอขายได้แบบเมื่อกี้ได้ไหมขอขายได้แบบเมื่อกี้ได้เปล่า ขอขายได้ได้ไหม ใครวะเนี่ย โอ้โห เฟอร์เดลเราจะเปิดอันไหนบ้างวะทุกคนผมเน้นขอเน้นเปิดที่ขายได้แล้วกันเนาะเพราะว่าจุดประสงค์ผมคือผมอยากได้ตัวขายได้เว้ย นะครับณตอนนี้ผมอยากได้เงิน M เว้ย นะครับ คือรู้แหละว่าเปิดไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าแต้มผมอะผมรู้สึกว่าแต้มมันมีแพ็คมาให้เราเปิดเรื่อยๆหาแต้มได้เรื่อยๆครับ เออ ว่ะ ผมมาเปิดแพ็คนี้ทำไม เดี๋ยวผมลองไปเปิดในกัปตันดีกว่าใช่เดี๋ยวผมไปเปิดในกัปตันเอาเดี๋ยวผมขอไปเปิดในหน้ากัปตันเลยผมจะได้นักเตะกัปตันเพิ่มอีกหนึ่งตัวผมลืมไปเลยครับ ใช่ใช่ใช่ นี่เราเปิดในนี้อีกหนึ่งอุ้ยผมว่าอยู่ผมได้ยินเสียงคนดูกระซิบมาข้างหูเว้ยบอกว่าเอ้ยไอแหลมมันโง่จังวะทำไมไม่เปิดแพ็คกัปตันผมได้ยิน อ่ะมาผมมาเปิดให้แล้วเพื่อนผมมาเปิดให้ละ ผมก็ลืมไปว่าเรามาเปิดอันนี้ได้นี่หว่า เนี่ย150 ล้าน150 ล้านครับ มาเปิดนี้ก็จบแล้วเนาะ นานเห็นป้า เบลเยียมเควินเดบอย โรมา โอ้16 วัด อานายนะ อานายนะ เฮ้ยอานายนะ มาว่ะ มาว่ะเฮีย อันนี้น่าจะพอดีป่ะวะ ผมไม่ชัวร์โอ้ย TY โอ้โหมิลินโควิกซาวิกไม่ใช่วีดิต 105กี่ร้อยโอ้โห115 ล้าน โคตรคุ้มโคตรล่ำซำ โคตรล่ำซำ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ล่ำซำว่ะล่ำซำว่ะ เฮ้ย TS โอ้โห เอนโดไม่ใช่ ทานากะ อีก2ทีครับ วู้ อารมณ์มันดีแปลกๆเว้ย ไป โอ้โหวอล์กนีออน เบลเยียม อานอนใครวะ โอ้โหคายฮาแวดคายฮาแวดอยู่เบลเยียมตอนไหนวะคนดูจักมันครับเอ้ยอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดปะเดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้กันเลยครับเอาที่แพ็คขายได้เริ่มจากใบนี้ก่อนเลยมา มาหน่อยมาหน่อย พระอาจารย์ไป โอ้โห แกเหยียบโลก โอ้โห 2,000 point 240 ล้านนะครับมาต่อที่ใบนี้เลยไป4แพ็คครับ ลัททีละหนึ่ง ลัททีละหนึ่งครับไป โอ้โห เฮ้ยมาแล้วเหรอ อังกฤษ อะ110อ่ะ109เองเหรอ 6,000 point 500 ล้านครับ แล้วมาที่ใบนี้ครับผมอันนี้คือลุ้นแค่นี้เลยนะ5ตัวนะครับคนดูเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ66 33นั่นไง มา66 33ป้งรวยฮึบ จัดมาฟอรัน เอ้ยบอลเวเด้ลืมบอลเวเด้ yes 111มา 2,000 ล้านครับแสดงว่านะตอนนี้เราน่าจะขาดนิดเดียวนะครับคนดูขาด 1,500 point ครับโอเคเมื่อกี้ผมมองเห็นแพ็ค109อยู่เราจัดแพ็คนี้กันเลย มา จัดไปครับ อิตาลี CAM โอ้โห พาดการการีเรียบร้อยครับอันนี้เราครบละและเรามาเปิดของฟรีครับทีนี้ รับเลยรับเลยชิวๆเลยชิวๆเลย ของฟรีเว้ยของฟรีเว้ย ฟรีตรงไหนวะ เนาะมัน แต่ก่อนมันให้เติมเข้าเฉยมันก็ได้เนาะตอนนี้มันเริ่มหัวดีไงมันเริ่มแบบ ฉลาดไงมันฉลาดไงการตลาดเขาดีจริงเว้ยผมบอกละผมต้องยอมจริงการตลาด EA เนี่ยผมยอมเลย ผมยอมจริงครับของต่างชาตินี่โคตรสุดเหมือนแบบเขาจ้างแบบฝ่ายการตลาดที่แบบระดับหนึ่งอ่ะของวิทยาลัยสหรัฐอ่ะ ของจริงครับอันเนี้ยด็อกบาร์โอ้โหไม่ใช่ตูเล่ ลอยคีน ไอเราก็นึกว่าตูเล่มันคนละกิจไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหมตูเล่มันคนละกิจป่าวะคนดูโอ้ย โอ้โหตัวเดิม รู้เรื่องหวานจับโมเยลมาพร้อมกับซัมบอตต้าครับ อเมริกไม่ใช่ใครวะ ซาปาต้า โอ้ เฮ้ยกดเลย เราเหลืออะไรให้ทำเยอะอยู่ครับอังกฤษ CB โอ้ไบตัน ดัง ไปต่อจัดไป โซบอสไลน์เหรอไม่ใช่ จักใครก็ไม่รู้ โอ้โห ไป เปิดไปครับเปิดไป อันเนี้ย มาสุดไม่ใช่ซีโรเบโต้110 111ซีโรเบโต้111เหรอวะ ถือว่าได้อะไรถือว่าได้อะไรเอาไว้ย่อย โอ้โหแล้วดวงผมดีจัดเลย วันนี้ดวงมันมาเนี่ยวันนี้ดวงมันมานะเนี่ย ใช่ไหมเมื่อวานดวงซวยไปแล้วครับ โดนหุ้นไปแล้วเมื่อวานนะ วันนี้ดวงดีกับเขาบ้างเราเหลือใบนี้แต่เราจะยังไม่เปิดขอเปิดใบนี้ก่อนเพราะอันเมื่อกี้มันเลือก3ตัวเลยครับอันนี้คือมัน1ต่อ1ก็อยู่ผมช่วงต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปแบบนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกับผม Laemsing มาแจกของรางวัลให้กับว่าที่ผู้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับและคลิปที่แจกในวันนี้ก็คือคลิปของเซนเนอร์ลัมแมนผู้จะมากอบกู้แมนยูผู้รักษาประตูใหม่นั่นเองที่แมนยูเพิ่งได้ทำการซื้อเข้ามานะครับคลิปนี้ลงไป2วันเอ้ย3วันจะ4วันยอดวิวที่ 6.1 หมื่นยอดไลค์ 2,000 และคอมเมนต์449 คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเรามาทำการกรองคอมเมนต์เพื่อหาผู้โชคดีกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคลิปครับแนะนำนักเตะ top 3งบน้อยสายฟรีนะครับก็มาดูกันครับว่าคลิปนี้ใครเป็นผู้โชคดีคลิปนี้ลงไป2วันจะ3วันนะครับยอดวิวที่ 40,000 ยอดไลค์ 1.3 พันคอมเมนต์283 คอมเมนต์ครับมาครับ โอเคของคลิปแรกนะครับจาก449เหลืออยู่422นะครับพร้อมแล้วหาผู้โชคดีกันเลยไปครับคุณโอ้ยอันนี้ไม่ได้นะครับดีดีเอาเป็นว่าชื่อนี้ครับแคปหน้าจอแคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่ IG ด้านบนนี้มาได้เลยนะครับทักมาว่าติดต่อรับของรางวัลนะครับแล้วก็ของคลิปนี้ครับพร้อมแล้วไปครับ คุณ EYXHS ครับทำการแคปหน้าจอและแคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่ IG ด้านบนนี้มาได้เลยนะครับเขาเพิ่งทำไปเมื่อไม่กี่ฮะ ของผมดูผิดที่หรือเปล่าผมเป็นปีแล้วนะไม่มีแนะนำนักเตะเนี่ยเป็นปีแล้วมั้งนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพียงคุณกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และคอมเมนต์มาหวังว่าชื่อหน้านั้นจะเป็นชื่อของคุณในคลิปหน้าแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ อย่างที่ผมบอกผมขอแค่2ตัว ที่ผมคาดหวังไว้ นะครับปาดขวาเพื่อหวังผลเนี่ย อิตาลีโอ้โห เฮ้ย yes yes โอเค อันนี้ถือว่าผมดวงดีนะมันอยู่ในตัวที่ผมตั้งเป้านะมา ใบสุดท้ายครับอันนี้เลือก1ใน3เจ้าแม่เมื่อกี้เจ้าแม่เอาให้ผมขอเจ้าแม่อีกที เจ้าแม่ เจ้าแม่ช่วยลูกรวย เมาลินี่เมาดินี่เมาดินี่เมาดินี่ โอ้โห เพื่อนร่วมชาติ จารุจิบุฟฟอน โอ้โห เป็นน้องบุ๊บเฮียบุ๊บมาครับ เพราะฉะนั้นถ้าบุ๊บมาเราไม่พอใจอยู่แล้วมา ผมเหลืออยู่1,000 กว่าโทเค็นเนี่ยมา เฮ้ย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  ไปครับ เรามาเพื่อตามหาน้ำมัน โอ้โห รู้เรื่อง เรามาเพื่อตามล่าหาน้ำมันจำไว้โอ้โห รู้เรื่อง มันไม่ง่าย มันไม่ง่ายใช่ไหมคนดู เพราะว่ามีคนดูคนหนึ่งที่ให้ผมเปิดอะ เฮียแม็กอะโดนไป10,000 ล้านครับ เอาโยนครับไปเบิ้ลเบิ้ล ไปต่อ ลุยเข้าไป รัวๆครับไม่ต้องรีรอ มาที่มัทเทอุสเหมือนเดิมเขาเรียกว่าวนลูป พีโดอะบูโน่นั่นเองไม่ใช่พีโดเหลืออีก3 ครั้งครับยังไม่แวะไปโซนล่างๆเลย ยอดครับเหมือนเดิม แหม แวะไปโซนล่างหน่อยไหม ภาคใต้หน่อยเปล่าขึ้นเหนืออย่างเดียวเลย แวะแหม ย่า สักหน่อยไหม สุดท้ายเนี่ย ผมขอเลยไม่กี่ทีเดี๋ยวขออีกไม่กี่ที อ่ะ 1,500 แต้ม ผมขออีก5 ทีไปถ้าไม่ได้เดี๋ยวรอไปเปิดในไลฟ์สดต่อทุกคนจะได้มีอะไรดูนะครับขออีก5 ทีมา อีก5 ที ทีที่1ครับ จัดไปครับ เข้าใจไหมว่าจะเอาตัวนี้ลูกพี่ถ้าจะเอาบูโน่จะเอาบูโน่ไปแลกเอาบูโน่มาเพื่ออะไรวะ EA ฮะ เอ้ย ตีเว้นเจอลื่น ปาดซ้าย ไม่เอาปาดขวาละปาดซ้ายดู นั่นแหละ อย่าให้มีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สอง ขมับสักทีไหม ฮะ โอ้โห มันภาคใต้มันก็ใต้เกินไป โอ้โห เอาแล้วมันมาวนตรงนี้แล้ว ไม่ไหวว่าคนดูเอาหมดไปเอาหมดไปเดี๋ยวในไลฟ์วันนี้ก็เปิดแพ็ค 3,500 เอาแล้วกันเรา นะ เอาให้มันหมดไป ไม่ไหวแล้วเว้ย นั่นแหละ โอ้ย ทำไมวะเฮ้ยมารินี่ออกยากจังวะแลกเปลี่ยนเนี่ย คนดูเอ้ย คนดูเอ้ย คนดู 2,500 แต้ม What the ครั้งสุดท้ายครับหมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้วที่ฉันทำมาหมดแล้ว yes โอ้มันล่อผมหมด หมดตูดร้อยครับ โอเค โอ้ยคลิปสมบูรณ์แบบทันทีเลยได้ทั้งฟานได นะครับได้ทั้งน้ำเมาก็เรียบร้อยครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบาลดินี่ฟานไดนะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมนะก็อย่างที่บอกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับก็ฝากกดได้ด้วยด้านล่างเลยขอกระทืบไลค์ให้หน่อยถ้าถามผมนะว่าแพ็คเนี้ยคุ้มไหมผมมองว่าถ้าเปิดแบบผมอะผมมองว่าคุ้มนะคุณเอาไปเปิดในแพ็คกัปตันแล้วก็มาเปิดในแพ็คเนี่ยตามที่ผมเปิดอะ3แพ็คนั้นนะครับหรือว่าถ้าใครจะรอได้รอวันพรุ่งนี้ไปอีกมันจะมีแพ็ค 5,000 เข้าคุณจะได้ไม่ต้องเปิดแพ็คที่มันขายไม่ได้เลยคุณเปิดแต่แพ็คขายได้ล้วนๆเลยนะครับมันจะได้เงิน M ด้วยแล้วคุณไปเปิดในแพ็คกัปตันคุณก็ได้เงิน M เพิ่มอีกอาจจะได้อยู่ประมาณผมตีให้เลยนะประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ล้านได้เลยครับก็ผมมองว่า 4,000 5,000 ล้านเยอะไหมมันเยอะนะครับณตอนนี้นักเตะราคาไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วนะครับก็เอาไปเปิดตามผมได้นะครับถ้าผมแนะนำนะถ้าใครรอได้วันพรุ่งนี้รอนะครับแล้วก็รอเปิดเป็นแพ็คขายได้ล้วนๆเลยก็วันพรุ่งนี้มันจะมีแพ็ค 5,000 ใช่ไหมก็เปิด 5,000 บวกแพ็ค 8,000 อันนี้บวกแพ็ค 3,500 บวกแพ็ค 2,500 แล้วก็ไปเปิดในหน้าของกัปตันอีกคุ้มๆเลยผมบอกให้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับคนดูนะครับสำหรับการเปิดแพ็คในวันนี้ชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับแล้วเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กลับผม Laemsing กราบลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผมที่รับชมจบขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.